วิธีปรับปรุงเวลาทำงานสำหรับพนักงานนะคะเป็นแอปพลิเคชัน TimeMint นะคะสำหรับการปรับปรุงเวลาทำงานเราจะแยกแบ่งออกเป็นการปรับปรุงเวลาที่ดูจากปฏิทินกิจกรรม หรือว่าดูจากเมนูทางด้านซ้ายมือนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทางเรานะคะจะสอนการปรับปรุงเวลาจากปฏิทินกิจกรรมนะคะ เพื่อจะเป็นการ ดูที่ง่ายที่สุดและสะดวกกับพนักงานนะคะ สมมติว่าพนักงานเนี่ย ลืมบันทึกเวลานะคะ ขาใดขาหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างพนักงานเนี่ยบันทึกเข้าแต่ลืมบันทึกออกนะคะ ก็ให้ทำการปรับปรุงเวลาเข้าไปนะคะ เราก็เลือกไปที่รอบันทึกออกนะคะ ค่ะ เลือกเพิ่มบันทึกปรับปรุงเวลานะคะ ค่ะ แล้วก็กดไปที่รายละเอียดค่ะ แล้วเราก็เลือกที่ปรับปรุงเวลานะคะ ใส่เวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปดูบันทึกเวลาว่าเราบันทึกเวลาที่8โมง56นะคะ เราก็เลือกไปนะคะ ใส่เวลาออกงานนะคะ ใส่เหตุผลนะคะ พอใส่เหตุผลเรียบร้อยแล้วนะคะ กดตรวจสอบค่ะ กดบันทึกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการปรับปรุงเวลาเรียบร้อยแล้ว รอหัวหน้างานหรือว่า HR นะคะ อนุมัติรายการนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการปรับปรุงเวลาในกรณีที่เรานะคะ ไม่ได้บันทึกเวลาทางเข้าและเวลาออกนะคะ อย่างเช่นกรณีที่วันที่ 2 มิถุนายนเนี่ยเรายังไม่ได้บันทึกเวลาเข้าไปเลยนะคะมันจะขึ้นสถานะกำลังรอนะคะ เรากดเข้าไปที่กำลังรอนะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เราเลือกเพิ่มบันทึกปรับปรุงเวลานะคะ ก็คือปุ่มสีชมพูนะคะ กดเข้าไปนะคะพอกดเข้าไปแล้วเรากดไปที่รายละเอียดค่ะ พอกดรายละเอียดแล้วเราเลือกประเภทของสถานที่นะคะผู้ใช้งานนะคะสามารถเลือกประเภทสถานที่นะคะ ตามที่ต้องการจะปรับปรุงเวลาได้เลยอย่างในตัวอย่างนะคะ เราจะเลือกเป็นรหัส QR นะคะ เลือกชื่อสถานที่นะคะ ระบุเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดนะคะ ก็คือใส่เวลาเข้าออกงานเข้าไปนะคะ ใส่เหตุผลนะคะ พอใส่เหตุผลเรียบร้อยแล้วกดตรวจสอบนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ รอหัวหน้าหรือรอเจ้าที่ฝ่ายบุคคลนะคะ อนุมัติรายการปรับปรุงเวลานี้นะคะ พออนุมัติเรียบร้อยแล้วก็คือจะเป็นสถานะนะคะ สีเขียวด้านล่างนะคะ อันนี้ก็คือปรับปรุงเวลาง่ายๆผ่านระบบ TimeMint เลยนะคะ